อยากดูข่าวบันเทิงแซ่บๆ กดติดตามได้ที่ช่อง YouTube ช่องวันบันเทิงครับ
เริ่มต้นปีมาแบบนี้ฮะเรื่องราวของการเลี้ยงลูกถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะคนในวงการบันเทิงเนี่ยหลายๆคนหลายๆครอบครัวเนี่ยก็มีลูกเยอะอย่างพี่เปิ้ลนาครนะครับมีลูกถึงสี่คน
อืม ค่ะ เออออกก้า
เดี๋ยวนี้เลี้ยงลูกแต่ละคนเนี่ยต้องบอกเลยว่าเลี้ยงก็ว่ายากแล้วแต่จะเลี้ยงให้โตมาแล้วเป็นเด็กดีเนี่ยยากกว่าอีกซึ่งพี่เปิ้ลเองเนี่ยนะฮะเขาก็มีหลักสูตรในการสอนลูกง่ายๆคืออยากให้ลูกเป็นแบบไหนเราก็ทำเป็นแบบอย่างให้กับลูกได้ดูเลย
ใช่แล้วพี่เปิ้ลเขาก็บอกว่าเอาแนวคิดนี้เนี่ยนะคะไปปรับใช้กับเรื่องอื่นได้ด้วยอย่างเช่นเรื่องของกีฬาเจ็ตสกีถ้าหากว่าใครติดตามครอบครัวนี้เนี่ยจะเห็นเนี่ยน้องออก้านี่คือน้องออก้านะคะเขาเล่นเจ็ตสกีซึ่งฝีมือของน้องเนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเพราะว่ามีพ่อเป็นถึงแชมป์แบบนี้เขาก็เลยปลูกปั้นวิชาเจ็ตสกีถ่ายทอดให้กับลูกคนนี้ซะเลยอ่ะไปฟังเสียงของพี่เปิ้ลกันหน่อยค่ะ
อุ้ย
สิ่งที่เราถนัดที่สุดนะฮะก็คือความเป็นนักกีฬาเราอยากให้เขาเรียนรู้การใช้ชีวิตในสังคมใหญ่บนโลกใบนี้ด้วยพื้นฐานของการเป็นนักกีฬาเช่นต้องมีวินัยมีความอดทนในการที่จะไปทำอะไรให้ประสบความสำเร็จการรู้จักแพ้รู้จักชนะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่เราจะสอนเขาได้ก็คือการทำให้เขาดูเราอยากให้เขาโตขึ้นเป็นอะไรเราก็ทำให้เขาดูเป็นแบบนั้นเพราะนี่คือเรื่องสำคัญมากๆเพราะนั้นไม่เคยห่วงใครเลยถ้าเราปลูกฝังปูพื้นฐานความคิดให้เขาดีต่อสังคมแล้วไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว
โอ
นี่แหละเป็นวิธีการเลี้ยงลูกของครอบครัวนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนก็น่าจะเห็นว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่แบบอารมณ์ดีแล้วเตยเนี่ยเป็นแฟน
้ ฮะ ครับ ใช่
Instagram ของแม่จูนเลยนะเพราะว่าแต่ละคลิปของเด็กๆน้องๆเนี่ยคือแบบ
ฮะ น่ารักเนอะ
น่ารักและความแสบคือไม่เป็นสองรองใครจริงๆจะมีเสียงหัวเราะให้เราเนี่ยได้เห็นอยู่ตลอดเลยแล้วก็มีแนวคิดในการเลี้ยงลูกที่ดีซึ่งใครที่อยากจะนำไปปรับใช้กับครอบครัวตัวเองก็สามารถทำได้ด้วย
เออ ครับ เออ ใช่ผมชอบมากเลยผมว่าได้ติดตามในคลิปเนี่ยนะฮะเวลาเขาสอนน้องถ้าเกิดน้องทำอะไรผิดเข้ามุมเข้ามุม
ค่ะ <laughs>
เข้ามุมอยู่อย่างนั้นน่ะ
เออ
เหมือนทำโทษตัวเองไม่คุยกับใครเข้ามุมเข้ามุมเออ
ให้เรียกสติก่อนไง
เออให้มีสตินะฮะอ้าวใครที่มีลูกนะครับแล้วก็อยากได้แนวคิดดีๆแบบนี้จากพี่เปิ้ลนะฮะก็สามารถเอาไปสอนลูกได้นะครับ
เออ